อ่าช่างเต้ยนครปฐมนะครับ รีวิวก่อนส่งงานให้ลูกค้านะครับลำนี้ของ น้องทรงเผ่าจากอุตรดิตถ์นะครับ สั่งมาเป็นกระบอกที่สองนะครับ สไนเปอร์ครับไม้ประดู่ทั้งลำไกลกล่อง เซตเลื่อนนะครับ ซ้ายขวา งานสะพานนะครับ ชักแปดสิบห้าปีกห้าสิบห้าเซนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา test ยาง สักสามคู่นะครับ สีเหลืองสิบสี่มิลนะครับ ดอกสี่มิลยาวห้าสิบนะครับ ตัดซ้ายรูปทรงตามนี้นะครับ หรือท่านใดสนใจงานแบบนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้า สาม ศูนย์ สี่ สาม เก้า ช่างเต้ยครับหรือสะดวกทางไลน์ก็ ค้นหาจากเบอร์โทรได้เลยนะครับ หรือท่านใดรู้จักทาง Facebook ก็ Facebook สาวกผีนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะครับ ดึงยากนิดนึงนะครับ ช่วงชักมันยาว
เฮ้ยฝนลงเม็ดแล้วเร็ว
เดี๋ยวเรามาลองดูสักสิบเมตรนะครับ แรงมากนะครับ
อู้ฟ้าแลบ
ฝนตกแล้วครับ โอเคครับพรุ่งนี้วัน
พฤหัส
พฤหัสบดีนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับคุณทรงเผ่าอุตรดิตถ์นะครับ อ่าขอบคุณครับ